อย่าเพิ่งเปิดร้านอาหารขาย delivery นะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้ โอเค หลายๆ คนนะคะ ก็ถ้าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็อยากจะหาอาชีพเสริม เกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ ก็ทำเป็นตอนเย็นก็ได้ หรือจะทำเป็น full time ก็ได้ แต่ว่าคุณจะอยากฉันอยากขาย delivery อะนะคะ ดังนั้น หลายๆ คนลืมนึกไปว่า ค่า delivery เขาจะมีค่า GP ของเขา gross profit เนี่ย แต่ละแพลตฟอร์มไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะหักค่าเฉลี่ยก็คือ 30-35% ส่วนมากจะเป็น 30%นะคะ ก็คืออาหารจานหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องเราเป็นผู้ขายผู้ประกอบการเนี่ย เราจะต้องเสียค่า GP ให้กับแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ โอเค ถึง 30%ต่อจานเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นคุณอย่าลืมบวกค่า GP ไปด้วย และอย่าลืมนะคะ เมื่อเขาจะโอนตังมาให้เราเนี่ย เขาจะมีค่า VAT หักค่า VAT อีก 7%ให้เราด้วย ดังนั้นโอ้โหหลายๆ คนโอ้โหทำไมร้านอาหารขาย delivery แพงเวอร์จังนะคะเนี่ยแหละเหตุผลที่ว่าเขาจะหักค่า GP จากเราซึ่งเป็นแม่ค้าเนี่ยนะคะ ไปให้กับแพลตฟอร์มเขาเพื่ออะไรคะ เพื่อไปสร้างโปรโมชั่นให้กับแพลตฟอร์มเขาไปดำเนินการต่างๆ อะไรก็แล้วแต่เขาแหละ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องคำนวณให้ดีว่าเราจะใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ แต่บางร้านก็อย่าบวกแพงซะเวอร์นะคะว่าอุ้ยฉันขาย delivery ฉันจะบวกเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวมีคนเข้ามาซื้อเขาอยากกินเขาซื้อเองนั่นแหละนะคะ ดังนั้น ถ้าหน้าร้านคุณขายเท่าไหร่ บวกค่า GP ไปแล้ว 30%แล้วก็มีค่า VAT อีก 7%อ่ะ คุณก็เอาเหลือพอเท่ากับหน้าร้านก็พอนะคะ อย่าบวกซะเวอร์แล้วคุณจะขายได้น้อยลงถ้าเกิดคุณทำกำไรที่กระโดดขึ้นไปนะคะ โอเค บอกไปแล้วนะคะ อย่าลืมสรุปนะคะ มีค่า GP 30%แล้วก็มีค่า VAT ที่เราจะต้องเสียให้เขาอีกด้วยเป็นทั้งหมด 30%กับ 7%นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ใครต้องการที่จะเปิดร้านอาหารชื่อว่าร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 73 สาขาทั่วประเทศแล้ว ต้องการที่จะให้หลาย ๆ คนที่มองหาอาชีพเนี่ย เข้าสู่ครอบครัวเลียจานยังรับอยู่ถึง100สาขานะคะ มีค่าแฟรนไชส์ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะค่าแฟรนไชส์นะ เก็บค่าลิขสิทธิ์ร้านอย่างเดียว ในราคา 5,900 และราคา 9,900 สองราคา 2 step นะคะ ราคา 5,900 ก็คือจะเป็นในส่วนของให้น้ำซอสไป 1 แกลลอนครั้งแรกนะคะ แล้วก็ให้น้ำจิ้มไป 1 แกลลอนครั้งแรก แล้วก็โปรโมทให้สาขาของคุณทั่วประเทศ และอันที่2นะคะก็คือจะมีป้ายให้ระหว่างบอสฝนเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของร้านเนี่ยคู่กับคุณ1ใบขนาด 60คูณ110 cm นะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือมีสูตรแป้งให้ไปทำขายได้เลย แล้วก็ราคา 9,900 จะเหมือน 5,900 step แรกทุกอย่างแต่เพิ่มมาคือกระทะใบใหญ่กระทะเหล็ก1ใบ ใครสนใจทักมาได้ที่เพจผัดไทยหอยทอดและจานค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย